ช้แค่ PP PE HDPE และก็ HD ค่ะ พลาสติกตัวไหนทำเบนซิน พลาสติกตัวไหนทำดีเซล เราจะของหนูน่ะจะแยกตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ ไม่ว่าข้างล่างหรือข้างบน ถ้าเป็นเบนซินก็คือเบนซินทั้งหมด ถ้าเป็นดีเซลก็ดีเซลทั้งหมดนะคะ เพราะเหล็กของหนูไม่สามารถแยกน้ำมันได้ หนูแยกตั้งแต่ต้นทางแล้วค่ะ แต่หอกลั่นของหนูเนี่ยสามารถกลั่นน้ำมันออกมาได้ 1 กิโลได้ 1 ลิตร 10 กิโลได้ 10 ลิตรค่ะ หนูจะชั่งกิโลก่อนเลยนะคะว่า ชั่งกิโลก่อนเข้าเลยว่า 10 กิโลแล้วกลั่นน้ำมันออกมาได้ 10 ลิตรตามจำนวนค่ะ เราเอาพลาสติกใส่นะคะ แล้วก็ต้ม ต้มแล้วก็ผ่าน coolant คือ coolant เนี่ยจะช่วยคลายความร้อน ระบายความร้อนทำให้น้ำมันออกมาเนี่ยใส แก๊สมันจะผลักดันเข้ามาให้ไปถึงหอ พอไปถึงหอเนี่ยมันจะกลั่นเป็นชั้นๆ จะเป็นชั้นประมาณ 7 ชั้นนะคะ ถ้าเป็นอุปกรณ์การเกษตรใช้ได้เลยค่ะ กลั่นออกมาเสร็จปุ๊บแต่เราต้องกรองก่อนนะคะ กรองให้สะอาดแล้วใส่เครื่องตัดไม้เครื่องสูบน้ำเครื่องอุปกรณ์การเกษตรได้เลยค่ะ